สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักค่ะ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวจะพามาดูชมบอนสีสวยๆ ทุกกระถางนะคะครึ่งราคา อยู่ที่ ร้อยห้าสิบมีสองร้อยบาทมีนะคะ เดี๋ยวป้าแมวพาชมนะคะ ด้านนี้ชื่อมงคลทรัพย์นะคะ มงคลทรัพย์นะคะ กระถางละร้อยห้าสิบบาทนะคะ ซึ่งมีสองกระถางนะคะ มงคลทรัพย์จ้ะ ส่วนมาด้านนี้ วังทองนะคะ วังทอง แผงเป็นหน้าหน้าเขียวนะคะ นี่นะคะ กระถางละร้อยห้าสิบเหมือนกันจ้ะ วังทองมีสามกระถางนะคะ กระถางละร้อยห้าสิบส่วนโคมเพชรยังอยู่ที่ราคาสองร้อยบาทนะคะโคมโคมเพชรสวยๆแบบนี้นะ โคมเพชรสวยๆนะคะ อยู่ที่กระถางละสองร้อยบาทจ้ะ ส่วนม่วงมงคลนะคะ ม่วงมงคลอยู่ที่ ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ม่วงมงคล อัมพรสวยๆแบบนี้เลยค่ะร้อยห้าสิบบาทนะคะ มากระถางสวยๆแบบนี้นะคะ เป็นมิ่งมเหสีนะคะ มิ่งมเหสีกระถางละสองร้อยบาทจ้ะ มีอยู่สามกระถางนะคะ มิ่งมเหสีนะคะ นี่นะคะ สามกระถาง อันนี้ศิลาศิลาแผงนะคะ ศิลาแผงด้านนี้สวยมากนะคะ ต้นนี้สวยไซส์ตั้งแม่แล้วนะ กระถางนี้เอาไปสองร้อยบาทนะคะ กระถางนี้ไปสองร้อยบาทจ้ะ ยุทธหัตถีเหลือสองกระถางนะคะ เหลือสองกระถางค่ะ กระถางละสองร้อยบาทนะคะ ยุทธหัตถีนะ ต่อมาด้านนี้นะคะ เดี๋ยวป้าแมวอ่านก่อนจำชื่อไม่ได้เหมือนกัน สิริโชคนะคะ สิริโชคอยู่ที่กระถางละสองร้อยบาทจ้ะ สองร้อยบาททุกกระถางนะคะ สิริโชคนะ เศรษฐีสุพรรณก็สองร้อยบาทค่ะ วังทองหน้าแดงสวยๆแบบนี้เลย อยู่ที่กระถางละสองร้อยบาทนะคะ วังทองนะ กระถางละสองร้อยบาทจ้ะ ด้านนี้เป็นสามวังนะคะ สามวังสวยๆเลยนะคะ เป็นบอนสีสวยๆนะ สวยมากค่ะ กระดูกใบชัดเจนนะคะ กระถางละสองร้อยบาทค่ะ อันนี้บอนมาเป็นกาบนะคะบะเป็นกาบแปลกๆนะคะ ชื่อแพนด้านะคะ แพนด้าชื่อน่ารักด้วยค่ะ ชื่อน่ารักจังเลยแล้วก็สวยด้วย แพนด้านะคะ สองร้อยบาทจ้ะ ต่อมาเป็นเจ้าหญิงนะคะ เจ้าหญิงแบบนี้ไซส์แบบนี้เลยนะคะ เจ้าหญิงมีสองกระถางนะคะ สองร้อยบาทจ้ะ เทพหันษาก็อยู่ที่ราคาสองร้อยบาทนะคะ เทพหันษาสองร้อยบาททุกกระถางนะคะ ต่อมาเป็นคุ้มทรัพย์สวยๆนะคะ คุ้มทรัพย์สวยมากค่ะ นี่นะคะ ทุกกระถางนะคะ คุ้มทรัพย์สองร้อยบาทนะคะ ทุกกระถางค่ะสองร้อยบาท ต่อมาด้านนี้เป็นมนต์สวรรค์ไซส์ใหญ่ไซส์สวยนะ ราคาสองร้อยบาทนะคะ เหลือสองกระถางนะ ตอนนี้เป็นขนมหวานค่ะข้างหูขนมก็หวานอยู่แล้ว มาบอนสีชื่อขนมหวานอีกนะคะสองร้อยบาทจ้ะ สวยๆนะ อาจารย์จูเหลืออยู่สองกระถางนะคะ อาจารย์จู อยู่ที่สองร้อยบาทจ้ะ มาด้านนี้นะคะ เป็นชมพูทวีปไม้แยกหน่อนะคะ มีสองกระถางนะ กระถางละห้าร้อยบาทจ้ะ ต่อมาเป็นมงคลปฐมนะคะ มงคลปฐมกระถางละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ มงคลปฐมจ้ะ ต่อมาเป็นเศรษฐีพันล้านด่างๆแบบนี้เลยนี่นะคะ แบบที่ป้าแมวถือนะคะ หลอดใหม่ก็ด่างแล้วนะ นี่นะคะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ เศรษฐีพันล้านนะ มีสามกระถางนะคะ นี่ป้าแมวพาดูนะคะ นี่นะคะ หลอดใหม่เริ่มมาแล้วนะ นะคะ ราคาเดียวกันนะจ๊ะ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทจ้ะ แล้วต่อมาเกาะเกร็ด เหลืออยู่หนึ่งกระถางนี่นะคะ เกาะเกร็ด นี่หน่อไอ้หลอดขึ้นมาน่าจะด่างนะ น่าจะด่างนะคะ กระถางนี้อยู่ที่พันสองร้อยบาทนะคะ เกาะเกร็ดนะคะ ด่างแล้วนะ ต่อมาเพชรเจ็ดสีต้นนี้นะคะ เหลือกระถางเดียวนะสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ด่างแบบนี้นะเจ้าจักรพรรดินะคะ เจ้าจักรพรรดิสวยๆด่างทุกใบนะคะ กระถางละห้าร้อยบาทนะคะ กระถางละห้าร้อยบาท วันนี้ป้าแมวพามาเก็บสุดท้ายอยู่ที่ชายชนนะคะ ชายชนสวยๆนะ นี่นะคะ สวยๆทุกกระถางนะคะ อยู่ที่กระถางละสามร้อยบาทนะ ชายชนนะคะ โทรหาป้าแมวศูนย์ เก้า สาม สอง แปด หก หนึ่ง หนึ่ง แปด เก้านะคะ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านจ้า นะชายชนนะคะ สวยนะคะ สวยนะ ถึงสองใบนี้เขาไม่ป้ายแต่นี่โหลดมาแล้วป้ายแล้วนะคะ ถือว่าใช้ได้นะ แบบนี้นะสามร้อยไม่แพงนะคะ นี่นะคะ ทุกกระถางนะคะสามร้อยบาท ป้าแมวขอสวัสดีกับบอนสีสวยๆของชายชนวันนี้นะคะ สวัสดีจ้า